วิธีทำหมูกรอบแบบง่ายๆเลยนะพ่อจ๋าแม่จ๋านี่จ้ะเอาหมูมาต้มให้สุกในกระทะแบบนี้สักประมาณ20 นาทีนะสุกข้างในสุกมั่งไม่สุกมั่งก็ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวเราจะเอาไปอบอีกเสร็จแล้วก็เอามาช้อนส้อมจิ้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 มเสร็จแล้วเราก็มีดกรีดจุ๊บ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 แล้วก็จุ๊บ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  เสร็จแล้วก็อันนี้คือน้ำส้มนะยายพินเทน้ำส้มใส่ไว้ น้ำส้มน้อยไปเติมหน่อย แช่น้ำส้มประมาณ10 นาทีนะจ๊ะ แช่น้ำส้มประมาณ10 นาทีเพราะยายพินแช่ครบ10 นาทีเสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วเนี่ย ลวดร้อยคล้อง แช่ไว้สักประมาณ10 นาทีเสร็จแล้วเนี่ยเอาลวด คล้องแล้วแฝนไว้อย่างเงี้ย แฝนตากลมไว้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยายพินคล้องลวดแป๊บนึงนะ ลวดคล้องแล้วแฝนไว้อย่างเงี้ยตอนต้มเราใส่เกลือไปนิดหน่อยนะ แฝนไว้อย่างเงี้ยสักชั่วโมง2 ชั่วโมงหรือเราทำงานอะไรก็ได้เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่นี่เลยหรือจะทำเลยก็ได้นะจ๊ะ ใส่หม้ออบลมร้อนแบบเนี้ย เห็นไหมใส่หม้ออบลมร้อนแบบเนี้ย แล้วก็เสียบปลั๊กปุ๊บ กรอบ 100% เต็มจ้ะยายพินขอบอก ที่สำคัญเราต้องแช่น้ำส้มนะแช่น้ำส้มจิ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 ้มแล้วก็แช่น้ำส้มเนี่ยให้ได้อย่างเงี้ย แล้วก็แฝนไว้เราจะอบเลยก็ได้หรือเราจะ ตากให้แห้งก่อนก็ได้เนี่ยแฝนไว้อย่างเงี้ยอร่อยมากเดี๋ยวเย็นจะบอกนะว่ากรอบขนาดไหน เดี๋ยวจบคลิปก่อนนะเดี๋ยวหมูร่วง